ครับ ต่อจากคลิปแรกที่เราทดลองกันบนพื้นนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งบนหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทดลองใช้งานมาประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะครับ มาดูว่ามันมีอะไรที่เราจะต้องปรับปรุงกันบ้างนะครับ การหันรับแสงตามเวลาก็ไม่มีปัญหานะครับ ทำงานตามเวลานะครับ สิบสามนาฬิกาก็หันไปทางทิศตะวันตก แล้วก็ สิบแปดนาฬิกาก็จะหันกลับไปรอรับแสงเช้าในทางทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในช่วงเวลาต่างๆนั้นกระแสชาร์จที่ได้จากแผงโซล่าเซลล์ กระแสมันจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ได้ตามสเปคของแผงหรือเปล่าครับ ไปติดตามผลกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ มาดูที่สเปคของแผงนะครับ แผงที่ผมใช้เป็น mono half cell นะครับ ขนาด สี่ร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ ส่วนค่าสเปคอื่นๆในแผงผมจะข้ามไปนะครับ ผมสนใจที่ Maximum Power Current นะครับ ซึ่งเป็นกระแสสูงสุดที่มันทำได้ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง แอมป์นะครับ มาดูกันครับกับแสงแดดยามเช้าแดดอ่อนๆกับเวลาประมาณ เจ็ดโมงห้านาทีนะครับ เรามาดูกระแสกันเลยนะครับว่า ตอน เจ็ดโมงห้านาทีนี้กระแส อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ แอมป์ ส่วนโวลต์นี่ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เพราะว่า ผมจะทำงานแบบว่าชาร์จไปด้วยใช้งานไปด้วยนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดฉุกเฉินนะครับ สำหรับวันไหนที่แบบว่ามีฟ้าครึ้มติดกันวันหรือสองวันนี้ ไม่มีไฟชาร์จเข้าระบบก็จะใช้เครื่องปั่นไฟครับ ชาร์จผ่านตัว Switching Power Supply นะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบสอง นาทีนะครับ มาดูกระแสกัน กระแสเพิ่มมาเป็น สามจุดสามสาม แอมป์ครับ สามจุดสามสาม แอมป์นะครับ ของผมจะเป็นระบบไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด เจ็ดสิบสอง แอมป์นะครับ ชาร์จจากแผงผ่านแค่โมดูลตัดต่อ เข้าแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับ ไม่มีการ boost อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ มาดูตอน แปดโมงนะครับ กระแสจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ตอน แปดโมงกระแสเพิ่มมาเป็น ห้าจุดเก้าหก แอมป์นะครับ เกือบ หก แอมป์แล้วนะครับ ห้าจุดเก้าหก แอมป์ แล้วก็ดูกำลังไฟฟ้านะครับ กำลังชาร์จอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด วัตต์นะครับ นี่ครับประมาณสองโมง แปดโมงห้าสิบสี่ห้าสิบห้าครับตีเป็นเก้าโมงเช้านะครับ กระแสอยู่ที่ประมาณ กระแสอยู่ที่ แปดจุด สามเจ็ด แปด แปดจุดสามแปด ประมาณนี้ครับ กำลังวัตต์อยู่ที่สองร้อยยี่สิบสองวัตต์นะครับ มาดูที่ช่วง สิบโมงยี่สิบนาทีนะครับ กระแส อยู่ที่เท่าไหร่ครับ กระแสจะอยู่ที่ ประมาณ สิบจุดสอง แอมป์นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์นะครับ ครับต่อมาเวลา สิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะครับ กระแสจะอยู่ที่ สิบจุดหนึ่งสาม แอมป์นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสองวัตต์นะครับ ครับมาดูตอนเที่ยงตรงกันบ้างครับ ตอนเที่ยงตรงนี้กระแส กระแสเป็น กระแสลดลงนะครับ เก้าจุดห้าศูนย์ แอมป์ สาเหตุก็เกิดมาจากแผงเราหันไปทางทิศตะวันออกใช่ไหมครับ และดวงอาทิตย์อยู่ข้างบน แต่ไม่ได้ตั้งฉากกับแผงโซล่าเซลล์นะครับ ซึ่งต่อไปผมก็จะต้องทำการแก้ไขโดยการเพิ่มสเต็ปหยุดที่ตำแหน่งนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ มาดูเวลาช่วงบ่ายโมงกันบ้างครับ กระแสจะเป็นเท่าไหร่ครับ ช่วงบ่ายโมง กระแส ลด ลงไปนะครับเหลือ ประมาณแปดแอมป์นะครับ ซึ่งลดลงไปเยอะพอสมควรนะครับ สาเหตุก็เกิดจากแนวแผงโซล่าเซลล์ที่ผมติดตั้งจะหันไปแนวทิศตะวันออกและทิศตะวันตกใช่ไหมครับ ตอนช่วงบ่ายโมงที่แผงหันไปทางทิศตะวันตก แต่แสงอาทิตย์ กลับเยื้องไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ใช่ไหมครับ ดังนั้นผมจึงจะต้องแก้ไขจุดนี้อีกจุดหนึ่ง โดยจะต้องมีการเพิ่มแกนอีกหนึ่งแกนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลัง ออกแบบอยู่ เพื่อให้แผงสามารถหันไปรับแสงแดดได้ทุกทิศทางนะครับ มาดูกระแสช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับ กระแสก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด แอมป์นะครับ ซึ่งต่อไปถ้าแก้เป็นแบบสองแกนแล้ว ช่วงเวลานี้จนถึงประมาณสี่โมงเย็นน่าจะเกินสิบแอมป์นะครับ มาดูตอนบ่ายสามโมงนะครับ กระแสอยู่ที่ หกจุดแปดห้า แอมป์นะครับ ก็อาจจะพอสรุปได้อยู่นะครับว่าแผงตัวนี้หากตั้งฉากกับดวงอาทิตย์ ก็จะสามารถทำกระแสได้อยู่ประมาณ สิบ แอมป์ขึ้นอยู่นะครับ ถึงจะไม่ถึง สิบเอ็ด แอมป์แต่ก็อยู่ในช่วงที่รับได้นะครับ มาดูที่ชุดตู้ control นะครับ ว่าได้แก้ไขอะไรไปบ้าง จากตอนแรกที่ผมใช้ฐานชาร์จ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ผมได้เปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่แห้ง สิบสอง โวลต์ของมอเตอร์ไซค์นะครับ ขนาด ห้า แอมป์แทนนะครับ เพราะว่ามันสามารถควบคุมการชาร์จได้ง่ายกว่านะครับ ซึ่งผมจะชาร์จจากวงจรลดแรงดันนะครับ จากแผงโซล่าเซลล์ด้วยโวลต์คงที่ที่ สิบสาม โวลต์นะครับ ส่วนหลอดไฟหน้ามอเตอร์ไซค์ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ ผมใช้ในการช่วยลดแรงดันที่มาจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ เพราะว่าแรงดันที่มาจากแผงโซล่าเซลล์ จะมีค่ามากกว่าแรงดันขาเข้าของบอร์ดนะครับ จึงต้องทำการลดแรงดันลง ซึ่งแรงดันจะตกค่อมไส้หลอด ไส้หลอดละ สิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่งผมต่ออนุกรมกันสองไส้เลยจะ drop ไปประมาณ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ผมไม่ต้องกลัวว่าแรงดัน input ของบอร์ดจะเกินนะครับ บอร์ดเพิ่มแรงดันแบตเตอรี่ครับตัวนี้ สำหรับไปใช้กับมอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ที่ติดตั้งไปแล้วนะครับ จริงๆบอร์ดเพิ่มแรงดันเราไม่ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้แบตเตอรี่สองลูก ก็จะได้ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์พอดีเลยนะครับ หรือถ้าหากจะให้ง่ายกว่านั้น เราไม่ต้องใช้ชุดควบคุมพวกนี้ เราไปใช้ไฟจากชุดแบตเตอรี่ main เลยก็ได้นะครับ โดยการไปดึงไฟย้อนขึ้นมาใช้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้คงพอแค่นี้กันก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าคลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ